ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้พามาดูนะครับข้าวโพดระยะผสมเกสร นะครับระยะที่เราต้องใส่ปุ๋ย นะครับบำรุงดอกบำรุงฝักนะครับเนี่ยเป็นระยะไหนเนาะเนี่ยพอดีผมปลูก สองรุ่นนี้นะครับติดกันเลยเนาะนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวพามาดูว่าเนี่ยระยะนี้คือระยะผสมเกสรคือ เกสรกำลังบานดอกกำลังร่วงในขณะเดียวกันนะครับระยะนี้ก็คือรุ่นพร้อมนะครับหรือผ่านการใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝักมาแล้วนะครับเมื่อวันสองวันนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดู รุ่นระยะ ที่เหมาะในการใส่ปุ๋ยนะครับบำรุงดอกบำรุงฝัก นะครับก็จะเป็นระยะนี้นะครับระยะที่เขาเรียกอะไร ก็คือข้าวโพด เริ่ม ฝักเริ่มโผล่นะครับดอกนะครับเนี่ยดอกก็เตรียมโผล่แล้วเนี่ยใบ จะแหลมนะครับเนี่ยใบแหลมเลยนะครับใบสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าใบสุดท้ายที่มันแหลมก็คือเพราะมันห่อดอกใช่ไหมเนี่ย ดอกเขาจะออกมาแบบนี้อันนี้คือเหมาะสำหรับในการใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝักนะครับอันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยใส่แล้วก็ใช้ไถมือดึงกลบนะครับยังไม่ได้รดน้ำ นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมารดน้ำนะครับเพิ่งใส่ปุ๋ยเสร็จสังเกตต้นข้าวโพดผมนะฮะ ใบเขาจะเขียวตั้งแต่ใบแรกเลยนะครับไม่มีใบเหลือง ปัญหาเรื่องหญ้าก็น้อยอันนี้ที่ที่ขึ้นก็คือเป็นต้นข้าวเนาะเพราะใช้รถเกี่ยวเนาะนะครับใช้ทำนาหวานเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ต้นข้าวโพดก็คลุมไว้แล้ว นะครับเห็นไหมใบเขียวเข้มนะครับระยะ ปลูกผมอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับเนี่ยยี่สิบห้าเซนก็คือคืบเศษๆแหมแต่ละต้น นะครับเนี่ยระยะแถวก็ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรกำลังพอดีเนาะ คลุมพอดีเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม ฝักเริ่มโผล่แล้วนะครับดอกยังไม่บานนะครับอันนี้คือเหมาะในการใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝักนะครับในการใส่ปุ๋ยผมใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสิบหก สิบหก สิบหกผสมกับยูเรียสี่หกศูนย์ศูนย์ในอัตราสองต่อหนึ่งนะครับสิบหก สิบหก สิบหก สองส่วนหรือสองกิโลต่อยูเรีย นะครับหนึ่งส่วนหรือหนึ่งกิโลกรัมเนาะ นะครับผสมแล้วก็มาโรยแล้วก็กลบ นะครับกลบแล้วก็รดน้ำนะครับเนาะอย่าเพิ่งให้ดอกบานนะครับถ้าดอกบานมันจะ คือคือระยะดอกบานไปหาเก็บฝักมันมันประมาณยี่สิบวันเนาะมันบางทีแร่ธาตุอาหารที่อยู่ในดินมันข้าวโพดยังนำไปใช้ประโยชน์ไม่หมดเนาะเพราะนั้นก็ใส่ช่วงนี้นะครับช่วงที่ อ่าเนี่ยช่วงนี้จะเหมาะมากเนาะเนี่ย ระยะที่ใบห่อดอกแล้วก็ ฝักเริ่มโผล่เนาะ นะครับ คราวนี้นะครับหลังจากเราใส่ปุ๋ยเสร็จรดน้ำเสร็จนะครับประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์ ดอกข้าวโพดก็จะเริ่มบาน นะครับเนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับไหมเขาจะเริ่มออก เนี่ยเขาเรียกว่าระยะไหมออกดอกบานนะครับเนี่ย ไหมข้าวโพดเขาจะเริ่มออกแล้วก็สังเกตตรงปลายไหมข้าวโพดเนี่ยมันจะเป็น เล็กๆเป็นขนเล็กๆนะครับเนี่ย นะมันจะมาจับรองเกสรเนี่ยที่มันร่วงลงไปนะครับต้นข้าวโพดต้นหนึ่งก็จะมีทั้ง เกสรนะครับเนี่ยเกสรตัวผู้ที่ร่วงมาผสมกับไหมที่อยู่ในต้นเดียวกันเนาะ นะครับอันนี้ผมไม่เคยเคาะต้นหรือผสมเกสรเอง นะครับไม่ได้เคาะต้นเคาะดอกก็คือปล่อยธรรมชาติเลยเพราะว่ามันเยอะเนาะแล้วก็ลมพัดไปพัดมามันก็ร่วง นะครับทั่วถึงอยู่แล้วนะครับเนี่ยสังเกตที่ใบเขาจะออกสีเห็นไหมเนี่ยเหลืองๆนะครับเป็นรองเกสรเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมขูดให้ดูเนี่ย นี่ติดปลายเล็บมาเห็นไหมเนี่ย นะครับอันนี้จะระคายเคืองมากเนาะถ้าเราถ้าปล่อยดอกบานแล้วเราเข้าไปใส่หนึ่งคือระคายเคืองสองก็คือปุ๋ยที่เราใช้ข้าวโพดดึงไปใช้ไม่หมด นะครับเห็นไหมเนี่ยดูระยะ ในการปลูกเนาะ ระยะนี้เขาจะผสมเกสรอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์เศษๆนะครับเพราะฉะนั้น ระยะนี้เขาจะขาดน้ำไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้า ดอกเขาแห้งเร็วนะครับทำให้ ไหมนะครับเนี่ยไหมมันจะไม่ได้รับการผสมทำให้ ฝักมันไม่เต็มนะครับสังเกตเห็นไหม ไหมตัวที่ออกก่อนก็คือเมล็ดเขาจะอยู่ด้านในสุดนะครับก็คือตรงโคนฝักส่วนไหมที่เพิ่งออกมาเนี่ยเห็นไหมนี่ที่เพิ่งโผล่สั้นๆเนี่ยจะเป็น ไหมของเมล็ดที่อยู่ปลายฝักเพราะนั้นนะครับยิ่งไหมเยอะเท่าไหร่เมล็ดเขาจะเยอะ นะครับถ้าไหมได้รับการผสมทุกเส้นนะครับฝัก นะครับเต็มแน่นอนเมล็ดเต็มแน่นอนเพราะนั้นนะครับเราต้องรักษานะครับเรื่องเรื่องการให้น้ำนะครับไม่ให้เกสรเขาเขาแห้ง นะครับแห้งเร็วเนาะนะครับระยะผสมเกสรเขาจะยืดยาวหน่อยนะครับทำให้ ฝักเขาจะเต็มเนาะนะครับสังเกตอย่างไรว่าข้าวโพดผสมเกสรเสร็จเนี่ยก็คือ เนี่ยสังเกตนะครับไหมเขาไม่มีสีขาวตรงปลายแล้วนะครับไม่มีสีเขียวอ่อน เนาะอันนี้คือแสดงว่าเขาผสมเกสรหมดแล้วนะครับในขณะที่ บางฝักนะครับบางฝักก็คือ เนี่ยเห็นไหมยังออกขาวๆอยู่นะครับเนี่ยยังมีไหมสั้นๆอยู่เห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย นะครับเนี่ยแสดงว่า เมล็ดตรงปลายฝักเขายังยังยัง เขาเรียกอะไรยังยังมีเมล็ดที่ยังไม่ได้ผสมเกสรอยู่เนาะนะครับเนี่ย มันก็จะออกมาที่หลังนะครับเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าเรา ดูแลเรื่อง น้ำให้มันดีๆนะครับมันก็จะทำให้ เมล็ดเขาเต็มฝักเนาะเนี่ยมาดูรุ่นนี้ก็ ผสมเกสรเสร็จแล้วนะครับเนี่ยรุ่นนี้ก็คือไหมเขาแห้งทั้งหมดนะครับแต่ว่าช่วงปลายร่องเขาจะค่อนข้างแห้งเนาะ นะครับเนี่ยเพราะว่า มันสูงนะครับปลายนี้ แปลงนี้จะไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่ นะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นต้นนี้เนี่ย ไหมเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับแสดงว่าเมล็ดด้านในเขาจะ เท่ากับเมล็ดสาคูแล้วเนาะ นะครับเนี่ยเห็นไหม ระยะนี้ก็ค่อนข้าง ถามว่าถี่ไหมก็ไม่ถี่ห่างไหมก็ไม่ห่างนะครับระยะที่ผมปลูกก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนแล้วก็ระยะแถวแต่ละแถวก็อยู่ที่หนึ่งเมตร นะครับมาดูฝักเขาโตนะครับ โตมากนะครับเนี่ยพันธุ์นี้ นะฮะ ฝักเขาจะโตมากแล้วก็รสชาติค่อนข้างดีแล้วก็ต้นหนึ่งก็มีอยู่สองฝักนะครับแต่ฝักที่สองก็ยังไม่ค่อยโตเนาะ นะครับเนี่ยแต่ก็ใช้ได้นะครับเนาะถือว่าเอาไปต้มขายได้เลยเนาะนะครับส่วนฝักโตแล้วก็คัดไซส์ นะครับขายเป็นฝักสดเนาะ นะครับเนี่ยถามว่าแล้วฝักอื่นล่ะเราเก็บเอาไว้ผมไม่ได้เก็บออกนะครับเนี่ยฝักนี้ก็โตปกตินะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้นที่แตกแขนง หรือที่ฝักเยอะเนี่ยไม่ได้เก็บออกนะครับเพราะว่าฝักมันไม่โตอยู่แล้ว นะครับมันจะโตแค่ฝักเดียว นะครับนี่ นะครับอันนี้ก็คือระยะที่ผสมเกสรเสร็จ แล้วนะครับส่วน โซนโน้นก็คือ อ่าเป็นระยะที่ เก็บฝักแล้วแล้วก็เก็บฝักไปบางส่วนเนาะ ส่วนต้นอันนี้ผมให้วัวเนาะ นะครับให้วัวกินนะครับนะตัดมาก็ ให้วัวกินนะครับเนี่ยโซนโน้นก็คือระยะเก็บฝัก ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับส่วนฝั่งนี้ก็ ผสมเกสรเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ปลูกเป็นรุ่นนะครับรุ่นหนึ่งก็ สองถึงสามพัน ต้นนะครับระยะปลูกก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน นะครับก็คือเฉลี่ยก็คือสัปดาห์ละรุ่นเนาะเพราะต้องขายให้ทัน นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับเนาะขายที่หน้าสวนทั้งฝักสดและฝักแห้งก็ ประมาณสามวันนะครับ สองถึงสามวันก็หมดแล้วนะครับต่อรุ่นก็คือ สองถึงสาม วันหมด ประมาณ สองพัน หรือ สามพัน ฝักก็เฉลี่ยก็คือวันละ หนึ่งพัน ฝัก เนาะนะครับทั้งฝักสดฝักแห้งรวมกัน นะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ต้นถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ นะครับ ฝักก็โตนะครับเนาะ ฝักโตปกตินะครับเนี่ยนะ อันนี้คือสังเกตที่ใบเห็นไหม เกสรเขาจะร่วงเต็มแล้วคราวนี้เรื่องหญ้าจะไม่มีเนาะ หญ้าก็จะน้อยนะครับเนี่ย หญ้าจะน้อยมากนะครับอันนี้วิธีการกำจัดหญ้านี่ผมกบปุ๋ยกบโคนต้น แล้วก็กบหญ้านะครับเนาะไม่ได้ใช้สารเคมีหรือยากำจัดหญ้าใดๆ นะครับเนาะใช้วิธีการดูแล นะครับดูแลส่วนใหญ่ถ้าเราปลูกเราเข้าใจนะครับเรื่อง เรื่องปัญหาเรื่องหญ้าปัญหาเรื่องข้าวโพดโตช้าปัญหาเรื่องฝักไม่โตฝักแตกแขนงนะครับต้นแตกแขนงอะไรพวกนี้นะครับการใส่ปุ๋ยรดน้ำ นะครับเนาะพวกนี้มันถ้าเราเข้าใจปลูกอยู่ทุกปีเราก็ จะดูแลง่ายนะครับไม่ไม่ยากเนาะไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปแต่ก็สามารถปลูกได้นะครับเนาะก็ปลูกมา หลายปีแล้วนะครับก็ขายที่หน้าสวนนะครับไม่เคยไป ตลาดนะครับไปนั่งตลาดก็คือส่วนมากก็คือขายหน้าสวนเป็นหลักนะครับหรืออาจจะมีออกงานบ้างนะครับเนาะตามออกบูธไปเผานะครับเอาข้าวโพดไปเผาเอาฟักทองนะครับเอาผลผลิตจากสวนออกไปจำหน่ายก็มีเนาะแต่ก็นานๆนะครับปีละครั้งสองครั้ง รุ่นนั้นอีกรุ่นหนึ่งเนาะนะครับวันนี้ก็พามานะครับเดินดู ข้าวโพดนะครับระยะ ใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝักแล้วก็ระยะผสมเกสร นะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านใดที่ต้องการสอบถามหรือแลกเปลี่ยนในเรื่องของการปลูกข้าวโพดก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามครับผมไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ